เดินทางมาถึง game week ที่ สามสิบแปด คู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับกันมาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับนะดูจากข่าวข่าวข่าวแล้วนะครับ เหมือนว่าแฮร์รี่เคนครับน่าจะย้ายฮะนะแต่จะไปจบที่ทีมไหนครับนะ จะใส่เสื้อสีแดงหรือเสื้อสีฟ้าครับนะนะครับ หรือสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับแต่ผมคิดว่าต้องสายจะเสร็จแมนซิตี้ครับนะแมนซิตี้อ่ะไม่เป็นไรครับ มาดูกันที่คู่นี้ดีกว่าเลสเตอร์โอ้โหบอกเลยเกมนี้ต้องมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ เดิมพันสูงฮะนะครับ head to head ที่เจอกันของทั้งคู่นะครับเลสเตอร์ซิตี้กับสเปอร์เคยพบกันมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับนะยี่สิบเก้า ครั้งเป็นฝั่งของเลสเตอร์ชนะไป สิบสอง ครั้งเป็นการชนะในบ้าน เจ็ด นอกบ้าน ห้า ส่วนทางฝั่งของสเปอร์โอ้โหชนะ สิบสอง เหมือนกันนะครับ ชนะในบ้าน เจ็ด นอกบ้าน ห้า แล้วก็เสมอกันไป ห้า ครั้ง โอ้โห คู่นี้นี่คือสถิติ ห้าสิบ ห้าสิบ เท่ากันเลยครับนะต่างคนต่างเก่งในบ้านเอาครับเลสเตอร์มาดูฟอร์มกันหน่อยครับ ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกที่พบกันนะครับ เมื่อต้นฤดูกาลสเปอร์นะครับชนะโทษทีครับสเปอร์นะครับแพ้คาบ้านให้กับเลสเตอร์ ศูนย์สอง ครับฤดูกาล สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ต้นฤดูกาลนะครับนะเลสเตอร์ชนะ สองหนึ่ง เกมที่สองนะครับบ้านใครบ้านมันจริงๆครับสเปอร์ล้างแค้นครับ สามศูนย์ ฮะฤดูกาล สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับเกมแรกนะครับสเปอร์นะครับไปยัดเยียดฟาร์มประชาให้กับเลสเตอร์ ศูนย์สอง ในบ้านแล้วครับเกมที่สองก็สเปอร์ชนะ สามหนึ่ง นะครับนะเกมฤดูกาลนี้รู้สึกจะเป็นมูรินโญ่ยังคุมทีมอยู่ครับนะอ๋อโรเจอร์เนี่ยแพ้ทางมูรินโญ่นะครับนะแต่ว่าเกมนี้นะผู้จัดการคนละคนความมั่นใจแตกต่างกันนะครับนะแต่ละแถมนะครับเลสเตอร์เล่นในบ้านด้วยนะครับเล่นในรังจิ้งจอกสยามนะแฟนบอลโอ้โหบอกเลยเกมนี้นี่ครับมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งครับมาดูกันหน่อยครับว่าห้าเกมหลังสุดของทั้งคู่เป็นอย่างไรกันบ้างครับนะเป็นอย่างไรกันบ้างทางฝั่งของเลสเตอร์ห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยเกมล่าสุดแพ้ให้กับเชลซีหนึ่งประตูต่อสองครับชนะแมนยูสองประตูต่อหนึ่งแพ้ให้กับนิวคาสเซิล สองสี่ เสมอเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สองโดยเกมล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อสองครับชนะวูฟ สองศูนย์ วูฟนี่หลังๆแกไม่เอาอะไรจริงๆนะครับวูฟ <laughs> แล้วก็ชนะแอตตันวิลล่าแพ้ลีดยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสามชนะเชฟฟิลด์ สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองหนึ่ง นะครับเห็นวูฟขึ้นมาแล้ววูฟนี่แกไม่เอาอะไรเนี่ยและเกมนี้เจอแมนยูด้วยอยากจะใส่แมนยูนะครับแต่ก็กลัวจะโดนแกงเพราะว่านะแมนยูน่าจะพักตัวนะครับผมว่าน่าจะพักแน่ๆเพราะว่ายูโรป้าชิงวันที่ยี่สิบเจ็ดด้วยนะครับนะแมนยูอ่ะมาดูกันหน่อยครับว่าถ้าผมจะเป็นต้องเลือกใช้บริการนักเตะจากสองทีมนี้ไม่ว่าจะเป็นเลสเตอร์หรือสเปอร์นะครับนะนักเตะคนไหนที่น่าสนใจ น่าจะฝากความหวังไว้ได้นะครับนะผู้จัดการทีมน่าจะฝากความหวังไว้ได้เลือกเข้าสู่ทีมมาดูทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับ เลสเตอร์ซิตี้อยู่นี่ฮะมือหนึ่ง มือหนึ่งครับผู้รักษาประตู มือหนึ่งของทีมแคสเปอร์ชไมเคิลครับ ฤดูกาลนี้แคสเปอร์ชไมเคิลทำผลงานส่วนตัวไปแล้วนะครับ เก็บไปได้ทั้งหมด สิบเอ็ด clean sheet ครับนะ สิบเอ็ด clean sheet ฮะ กองหลังก็นะครับเพื่อนๆอย่าหลงเลือกเข้าสู่ทีมก็คืออีแวนครับน่าจะปิดฤดูกาลครับนะมีโอกาสลงสนาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะเจ็บนะฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับดังนั้นก็เลยมองไปที่ นะครับกองหลังชาวตุรกีพูดถึงตุรกีเนี่ยผมไปดูสถิติของตุรกี ตุรกีนี่เป็นทีมชาติที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนะผมไปดูเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆรอติดตามได้เลยในยูโรตอนนี้ผมเริ่มสนุกครับไปทำสถิติโอ้นั่นนี่นู่นแล้วไปไปมาเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับนะตัวต่อไปนะครับ โฟฟอน่าแล้วก็นี่ฮะ อ่าในตำแหน่งกองหลังเลสเตอร์เริ่มจากตัวแรกครับผมเซนเตอร์โซยุนคูครับ โซยุนคูฤดูกาลนี้นะครับเป็นเซนเตอร์ตัวหลักของทีมทำไปแล้วหนึ่งประตู เก็บไปได้ห้า clean sheet นะครับหนึ่งประตูห้า clean sheet ตัวต่อไปนะครับในตำแหน่งกองหลังอ่าหนึ่งตัวที่น่าจะสนใจครับโฟโฟน่าครับ โฟโฟน่าฤดูกาลนี้นะครับทำผลงานส่วนตัวไปแล้วหนึ่งแอสซิสต์เก็บไปได้เจ็ด clean sheet ครับในตำแหน่งกองหลังตัวต่อไปครับที่น่าสนใจอาจ ได้เล่นเป็นแบ็คหรือบางครั้งก็ถูกดันมาเล่นเซนเตอร์ครับนะอย่างคาสตันเย่ครับฤดูกาลนี้คาสตันเย่ทำผลงานส่วนตัวไปแล้วยิงไปสองประตูสี่แอสซิสต์เก็บไปได้หก clean sheet ครับนะคาสตันเย่ถ้าใครสนใจใช้บริการกองหลังของเลสเตอร์หรือตัวรับนะครับรวมผู้รักษาประตูด้วยหวัง clean sheet นะครับนะก็ลองพิจารณานักเตะชุดนี้ได้ส่วนในตำแหน่งตัวรุกแน่นอนชั่วโมงนี้นะครับก็ต้องแน่นอนครับคู่คู่หูกองหน้า นะครับนะหนึ่ง สอง นะครับก็ อีเฮียนาโชฮะอีเฮียนาโชครับอีเฮียนาโชแกก็ยิงของแกขนาดลงเป็นตัวสำรองแกก็ยังยิงครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้วสิบสองประตูสองแอสซิสต์ครับกับอีเฮียนาโช นะครับนะช่วงนี้กองหน้าอินดี้เนี่ยใครเลือกใช้บริการเนี่ย มาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับนะอีเฮียนาโชเอ่ย วักกินเอ่ยเบนเตเก้เอ่ยนะครับมาเรื่อยๆนะครับนักเตะอินดี้ตัวต่อไปครับนะ world class อีกหนึ่งตัวเจนี่วาร์ดี้ครับ สถิติส่วนตัวของวาร์ดี้ฤดูกาลนี้ทำแล้วสิบสามประตูสิบสี่แอสซิสต์ครับนะวาร์ดี้ก็ค่าชื่อแกทิ้งไม่ได้ครับเพราะแกสัมปทานจุดโทษนะครับจุดโทษด้วยนะก็หลังๆก็เป็นตัวปั้นเกมให้น้องๆครับและนะตัวต่อไปนะครับ โอ้โหเทเลมองนะครับเนี่ยได้ทั้งคู่เลยครับไม่ว่าเทเลมองหรือจะเป็นเจมแมดดิสันครับนะ นะขอดูสถิติของเจมส์แมตติสันหน่อยหลังๆมาเนี่ย โดดเด่นไม่เข้ากับเทเลมองครับแต่ผมคิดว่าเกมนี้มันต้องโชว์ศักยภาพนะครับเพราะว่าอังกฤษยังไม่ได้ส่งรายชื่อนักเตะที่จะไปบอลยูโรถ้าอยากจะไปบอลยูโรต้องโชว์ศักยภาพครับดังนั้น เจมส์แมตติสันครับก็ติดโพเข้ามาฮะนะสถิติส่วนตัวทำไปแล้วแปดประตูเจ็ดแอสซิสต์ครับนะหลังจากหายบาดเจ็บกลับมาเหมือนกับว่า ยังโชว์ฟอร์มไม่ไม่ไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วครับยังไม่เปี้ยงป้างครับผิดกับ เทเลมองฮะอ่าเทเลมองในฮีโร่ผู้ยิงประตูชัยนะครับทำให้เลสเตอร์ได้แชมป์นะครับ เอฟ เอ ครับนะผู้ยิงประตูชัยครับ ฤดูกาลนี้ทำไปแล้วหกประตูสี่แอสซิสต์กับกับเทเลมองถ้าใครสนใจใช้บริการตำแหน่ง ตัวรุกหรือตัวรับของเลสเตอร์ก็พิจารณานักเตะชุดนี้ดูได้เลยนะครับนะดูซิว่า เจมส์แมดดิสันจะลุ้นขึ้นไหมนะครับแต่เทเลมองเนี่ยเขาทีมชาติเบลเยียมครับนะเรียบร้อยไปแล้วนะครับเบลเยียมผมยังไม่ได้เข้าไปดูรายชื่ออย่างเป็นทางการมันจะมีบาง บางชาติครับส่งรายชื่อแต่ไม่ไม่เป็นทางการก็มีครับนะส่งแบบสามสิบสามคนรอตัดรายชื่ออย่างเงี้ยนะครับในบอลยูโรก็ นะครับรอครับรอรอรับชมได้เลยครับนะ อ่ะผ่านไปสำหรับเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ครับที่เกมนี้สำคัญมากครับนะจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกหรือไม่หรือจะไปได้แค่ยูโรปาลีกนะครับผมมาดูผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับนะนี่จะเป็นเกมสุดท้ายของ สั่งลาอำลาแฮร์รี่เคนหรือไม่นะครับผมแน่นอนครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมนะครับทีมชาติฝรั่งเศสครับฮูโกยูริสครับนะ ฮูโกยูริสฤดูกาลนี้ทำผลงานส่วนตัวไปแล้วนะครับส่วนตัวไปแล้ว ทำไปเอ่อสิบสอง clean sheet ครับนะเก็บเป็นสิบสอง clean sheet ครับนะ ส่วนตัวต่อไปแต่ตำแหน่งกองหลังนี่ครับนะเกมที่แล้วยิงประตูอย่างสวยครับ ไม่เอาแกมาได้อย่างไรฮะนะยิงประตูอย่างสวยครับนะเลยติดลบไปเลยสองคะแนนอะไรติดไม่ติดลบครับเลยไม่ได้คะแนนครับนะอย่างแบ็คซ้ายอย่างเลกิลอนนะครับนะแบ็คซ้ายอย่างเลกิลอนฤดูกาลนี้ทำไปแล้วหกแอสซิสต์เก็บได้แปด clean sheet นะเกมที่แล้วแกทำเข้าประตูตัวเองไปครับ นะเลกิลอนฮะแต่คิดว่ายังไงก็ ค่าชื่อแกทิ้งไม่ได้ครับส่วนกองหลังนะครับนะเบนเดวิด แล้วก็ นะออริเย่นะครับนะกลับมาแล้วออริเย่แต่ว่าไม่รู้ว่าเกมนี้จะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับนะดังนั้นชั่วโมงนี้ท้ายฤดูกาลและขอเน้นแบบ safe zone แล้วกันขอเรียกกองหลังชาวเบลเยียมดีกว่านะครับนะก็มองไปที่ในตำแหน่งเซนเตอร์ครับอันเดลเวเลลฮะนะอันเดลเวเลลก็เซนเตอร์ตัวหลักๆนะครับเปลี่ยนโค้ชมาก็กลับมาติดเป็นตัวหลักอีกครั้งฤดูกาลนี้ทำแล้วหนึ่งประตูสิบ clean sheet ครับยืนคู่กับนี่เลยฮะของหลังราคาถูกไม่แพงครับนะอย่าง ไดอ่าไดเออร์ครับไดเออร์สถิติส่วนตัวฤดูกาลนี้ทำไปแล้วนะครับแปด clean sheet ครับนะไดเออร์ครับถ้าใครสนใจใช้บริการตัวรุกหรือตัวรับของสเปอร์ตัวรับของสเปอร์นะครับส่วนตำแหน่งตัวรุกก็นะครับรู้ๆกันอยู่ฮะรู้รู้อยู่นะครับแฮร์รี่เคน ซอนฮึงมินนะครับ แฮร์รี่เคนซอนฮึงมินแกเรตเบลลัง อยู่ๆนะครับหลังๆลงมาเป็นตัวสำรองนะครับลงเป็นตัวสำรองแต่คิดว่ายังไงก็ฆ่าชื่อแกทิ้งไม่ได้เป็นแบบเป็นโจ๊กเกอร์มามืดเลยครับรองจากเคนกับนะเคนกับซอนและการยืนหนึ่งก็แน่นอนครับแฮร์รี่เคนนะเกมนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายแกคงน่าจะใส่เต็มที่นะครับนะยังไงก็ยังมีลุ้นบอลยุโรปถ้วยเล็กแบบเล็กๆนะครับเล็กๆนะเล็กๆแต่ว่ามีโอกาสดีกว่าอาร์เซนอลอยู่พอสมควรนะครับผมนะถ้าอันดับเอ่ออันดับบนหัวตารางนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมหรือเลสเตอร์ ถ้าแพ้เลสเตอร์ไม่น่ามีหวังมีแนวลุ้นกับเวสต์แฮมนะครับ ถ้าเวสต์แฮมแพ้ขึ้นมาแล้วสเปอร์ชนะ ก็มีหกสิบสองคะแนน นะก็ไปลุ้นประตูได้เสียประตูได้เสียบวกดีฝ่ายอยู่แล้วครับนะแล้วก็ไปลุ้นให้ลุ้นให้เวสต์แฮมแพ้นะงั้นสเปอร์เกมนี้แกก็สเปอร์ก็ใส่ไม่ยั้งเหมือนกันครับนะใส่ไม่ยั้งเหมือนกันโอ้โหสนุกครับคู่สเปอร์กับเลสเตอร์ก็สนุกโอ้โหเชลโอ้โหมันครับบอกเลยแล้วแถมเตะพร้อมกันด้วยนี่ฮะ ก็เลยเป็นหนึ่งสาเหตุว่าทำไมนะครับนะเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกถึงต้องให้เตะพร้อมกันครับเพราะจะได้ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับนะรู้ผลจากคู่นั้นก่อนคู่นี้ก่อนดังนั้น นะครับแฮร์รี่เคนสถิติส่วนตัวนะครับนะไม่ต้องพูดกันเยอะยังลุ้นดาวซันโวแข่งกับโมฮัมเหม็ดซาร่าอยู่นะครับนะถึงเกมสุดท้ายเกมนี้แกก็ลุ้นดาวซันโวด้วยสถิติส่วนตัวทำไปแล้วยี่สิบสองประตูสิบสามแอสซิสต์ครับแฮร์รี่เคนฮะนะแฮร์รี่เคนเกมที่แล้วก็สองคูณสองเป็นสี่ครับ <laughs> สองคูณสองเป็นสี่สำหรับผู้ที่ใส่กัปตันแฮร์รี่เคนไปตัวต่อไปครับซอนฮึงมินหลังๆก็เงียบแต่ก็ฆ่าชื่อแกทิ้งไม่ได้ครับนะ ซอนฮึงมินนะครับฤดูกาลนี้ทำแล้วสิบเจ็ดประตูสิบแอสซิสต์ครับสีซอนซอนฮึงมินของเรานะฮะและตัวท้ายม้ามืดเป็นโจ๊กเกอร์แล้วกันนะครับนะ คิดว่าเกมนี้มัน มันมีผลนะครับนะคิดว่ามีดีเท่าไหร่ก็ต้องใส่ให้หมดครับนะลุ้นบอลยุโรปแกเรตเบลครับ สถิติส่วนตัวฤดูกาลนี้ทำไปแล้วเก้าประตูสามแอสซิสต์ครับกับแกเรตเบลฮะนะกับแกเรตเบลถ้าใครสนใจใช้บริการตัวรุกหรือตัวรับของสเปอร์ก็ลองพิจารณานักเตะชุดนี้ดูได้เลยนะครับผมผ่านไปครับนะ